สวัสดีพี่น้องสบายดี พบพ่อกันอีกแล้วพี่น้องส่องโอนเปิดมาก็เห็น
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ผู้บ่าวกับผู้สาวเพิ่นพี่น้อง เมื่อนี้ตั้งใจพี่น้องสิมาถามเจดำแทน เอฟ ซี เนาะให้ เอฟ ซี พังว่าเจดำเสียน ดัดสันดานพ่อพามแนวใด จังสีสาสมที่พ่อพามเฮ็ดกับเจดำพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ตีนน่ะนะ
ดัดสันดานก็คือสิ คือสิช้ำพอพามเห็ดกับห้าผู้ใดพี่น้องเอ้ย
ดัดถึงกูอยู่หัวมันแล้ว
บ่อยากอยู่แล้วก็ไปเนาะพี่น้องเฮาก็บ่ได้ว่าหยัง
ใครจะก็อยู่ได้เนาะมาดัดกันได้บ่เงินเล็กเวลาคน
ตั้งแต่พอพามได้เท่ากันยังหาเดือนหกเดือนครึ่งปีพอดี เฮาก็สิเอาตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยพอพามอยู่บ่ได้ก็พอพามไปเฮาก็บ่ได้ว่าหยัง
สิไปหาผู้ใหม่ มันบ่มีเงินแต่งเด้
ไปเอาไผบ่แต่งก็ไปโลดก็บ่
เขาก็นอนน้ำหมาบ่มีสิทธิ์กูแหล้ว
บ่ได้ว่าหยังได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้
เขาไปอยู่น้ำหมาก่อน
เฮาก็สิอยู่ของเฮาไปเรื่อยๆนะ
ฟังเด้อพี่น้องเจเอเจดำสีดัดสันดานพามแต่ถ้าพามทนบ่ได้ก็
ไป
ไปต่างคนต่างไปคือเก่า
ไปเออต่างคนต่างไปคือเก่าก็บ่ได้ว่าหยังอันนี้ก็ได้
อืม
เอาแต่แรกกันพอพามไปเจดำสีได้ พัวทหาร
อืม
เอาเลยข่อยชมเชย แต่ว่าจะมาเอาใส่เฮือนข่อย
เอ้า เงื่อนไข
เฮือนข่อย อยากเอาผัวตำรวจก็สุดแล้วแต่นางของใจของนางมากเนาะ
ไป
แต่ตอนนั้นสิเป็นแล้วเนาะพี่น้อง
ใจหมักไผหมักมัน เราก็บ่ได้ห้ามไผดอกเรื่องของมันนี่ มันขึ้นกับใจไผมัน
ตั้งแต่พอพามเห็ดกับเฮาเฮาก็ยังอยู่ได้ หกเดือนหนึ่งเนาะพี่น้อง
แป๊บเดียวคือจะว่า
โอ้ยแป๊บเดียวอันนี้เฮาก็สิดัดพอพามจนนั้นพอพามก็ว่าบ่ได้แล้วก็
<laughs>
ไปแล้วก็ไปเฮาก็บ่ได้ว่าหยัง
ไว้บ่ได้ว่าแหละ ตัวเองหักสิตายเนาะพี่น้อง
มันบ่ตายพี่น้องเอ้ย
บ่ตายแต่มันสิเบิดลมหายใจ
เออ
แต่หกเดือนยังอยู่มาได้
แต่หกเดือนก็ยังอยู่มาได้ถ้าคู่มือนี่
คนมันบ่ฮอดร้อยปีเนาะพี่น้องคือพี่น้อง
อืม
อ่ายังก็ตาม
ว่าแหละ
เอฟ ซี ทุกท่าน
คนน่ะมันบ่ฮอดร้อยปีพี่น้องเอ้ย
คันว่า ยังคิดฮอดพ่อพามหรือว่าเออในใดกับพ่อพามแล้วก็เป็นคนดีอยู่ถึงสิสัวกันเรายังเป็นคนดีก็แม่นว่าพ่อพามสิตอแหลดอก ที่ผ่านมาพ่อพามก็เคยเป็นจักเทือ เรื่องกับงานอีกอย่างหนึ่งในครอบในครัวใครก็สิบ่ฮู้เนาะว่าเออดีแล้วเจดำบ่ได้กันหยัง ถึงพ่อพามถิ่มก็เสียใจคือธรรมดา บัดพ่อพามเดสาเมียถิ่มเดสา
เอามาก็ชุดแล้วแต่พ่อพามเลยเนาะของพ่อพามมักดิ
อยู่ผู้เดียวก็บ่เป็นแล้วเฮ้ยก็ต้องไปเอาเมียแหละเนาะคนอยู่ผู้เดียวมันสิอยู่ได้บ่
อืม อยู่น้ำกันมา
อ่าถ้าผู้น้องพี่น้องบ่ฮู้ว่าอ้า
อยู่น้ำกันมาจักป
ลองปลาครอบปลาคั่วเบิ่งว่า
ี
เอ้าเมียก็ให้แหน่จังหน่อย ตัวเองก็เล่นนั่นจังหน่อยเนาะ บาดที่นี่นะความบ่พอใจกันก็ไปแล้วก็ธรรมดากว่าดีก็มาขอโทษขออภัยขออ่อนขอยอมเมียเมียก็สิดัดดัดก็ดัดอะไรก็ดัดบ่ได้ก็ดึงคันว่าขึ้นเสื้อกะ ก็ดึงเข่งหลังมันขาดได้ เว้าได้นั่นได้พี่น้องเอ้ยเสือกนะ
พี่น้องพังกะกากเลยพี่น้อง
เออก็ดึงดึงยาน้ำแน่ก็เอออาจจะอยู่ขันว่าดึงเข่งนี่ห้วย ยิ่งดึงก็ยิ่งขาดได้คนนั่นเสือกว่า
นั่นบ่
เออ
พังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ขนาดโอ้ยได้กะเตดำนี่ก็โอ้ยของตาพามไปเอาเมียน้อยน่ะก็แม่น มันบ่ได้น้อยจักดีบักใหญ่ๆนี่แหละ คนก็ได้ แต่ว่า
ใหญ่เบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นว่าสิอยากกันนั่นดอกแม่นแหล้วแฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี ก็บ่ฮู้ว่าเออครอบครัวของพ่อพาม แต่ก่อนก็ง่ากินดีอยู่ดีกันหมดถึงว่าแตกแยกบ่แม่น พ่อพามที่ผ่านมา เศร้ากว่าปีด้วยเศร้ายี่สิบกว่าปีพ่อพามก็บ่เคยเป็น ก็บ่เคยเฮ็ดให้ลูกเมียเสียใจ แต่ลูกเมียกันเอ้ยว่าเมียก็ลายนี้ลายพ่อพามนี้
ว้ายบ่ไรนี้ในใดของเว่าได้กันสิไปอยู่น้ำเขาว่านักปีนักหัวมันก็เชิญมัน่ก็เชิญเท่านั้นแหละเนาะพี่น้อง
บ่แม น บ่แม่น
ข้าตั้งแต่บ่ยันลงเทียงกันยังว่าดี
บ่แม่นจังซั่น
มันยังให้ไปสมบูรณ์แบบ
แม่นแหละเจดำพังพังเด้อพี่น้องคันหมอลำนี่คันพ่อพามลำนี่ก็สิม่วนได้
อืม
คันเจดำลำนี่ก็ม่วนสำหรับสำหรับ เอฟ ซี เจดำสำหรับ เอฟ ซี เจอันพ่อพามนี่ก็ บา แม่นแหล้วลูกผู้ชาย คันสิว่าเออ แต่ก่อนเด้สักคือบ่เห็นเป็นพ่อพามเออแต่ก่อนก็บ่ได้เป็น มันก็มีเรื่องน้อยหนึงดอกบ่ได้เข้าใจนะพี่น้องก็บ่ถึงว่าเครียดให้แห้งให้ดอก ต่อคนต่อกูเข้าใจกันมันจังแตกกัน อันคนเข้าใจกันมันสิไปแตกเนาะ
จะแม่มันเข้าใจพี่น้องเอ้ยผู้เป็นเมียเนี่ยจะแม่มันเข้าใจหากผัวน่ะมันบอกเข้าใจว่าอันใดก็ซูซี่ว่าอันใดก็ซูซี่ ว่าอันใดก็สิไปอย่างเดียว
บ่ได้สู้ส
โอ้ยีไปแล้วมันก็ปล่อยแล้วเนาะพี่น้อง
ก็แม่นแหล้วเจดำลำนะฟังมาเด้อบาดนี้
เออ
เอาฟังเจเจดำเพิ่นลำ
เออว่าอันใดก็สิไปอย่างเดียวนี่
อืม
เออ คัน
อ่ะ
คันเอาไปนี่ภายในช่องเดือนนี่มายืมเจดำสามคืนเกือบบ่แจ้งกูเลยพี่น้อง สิว่าให้พังได้คักๆได้นี่นั่น
บ่บ่บ่นี่นะ
เออ
ฮักกับไปได้แห้งๆนะได้ทิศหนึ่ง
อืม
ด้วยความสิว่าบ่พอใจแหละจังไป
บ่พอใจเรื่องใด
อ่ะบาดนี้เจดำเพิ่นลำแล้วเนาะกำมวลของเจดำเพิ่น
อืม บ่พอใจเรื่องใดเว้าเบิ่ง
ปะ หยุดก่อนพอความสิเว้า
เออ
อันพอพามนี่ก็ซัวแท้จริง ก็มักแท้จริง ก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่าน เหตุใดๆแล้วคันสิว่าอีกอย่างหนึ่งก็สีบขาหน้ามันก็บ่ทอขาหลังคือเขาว่า
บ่เล
ขาหลังก็ดีบ่ก็ดีอยู่ในสิ่งที่มันดีก็บ่ได้ว่าคนบ่ดีขาหน้าก็ดีบ่ดี
ย
คันบ่ดีได้สิอยู่นำกันเนาะ
เนี่ยคันว่าเขาดีพอคือ
เอา
ถิ่มเขามา
ก็ย้อนมันเป็นห่วงหลายอันคันอย่างเนาะ
สิห่วงหยังแต่มือลงเฮือนบ่เห็นห่วงเนาะพี่น้อง
เอาก็บ่มีภาระเนาะ
อืม มือลงเฮือนไปบ่เห็นว่าโอ้ยเจดำสิอยู่กับไผดีข้ามาสิอยู่ปากเว้ากับไผดี เออ
มันก็มีลูกอยู่เนาะ
เออสิอยู่สิกินหยังดีอันนี้บ่ได้สนมีแต่ อืมเอาหน้าเอาหน้าเอาหน้าไปได้เอาหน้าสุดท้ายบัดหน้าถิ่ม ปัญญังมาหาอีกำอีดำคือเก่า ยังมาหาอีเสือมากระแลงคือเก่าพี่น้องเอ่ยไปไปอยู่ในอีอวบข้าวข้าวอวบก็เนี่ย
ไหนล่ะ
เราต่อแม่
อ่ะพังบาดนี้พี่น้อง
บ่เบิดจักดี
ด้วยความเครียดความคมของเพิ่นกับบตีตีเพิ่นคอยกะ มันก็ได้สัวแล้ว เอฟ ซี เอ้ยหรือว่า พี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้แล้วก็ยอม คันเมียบ่ให้อภัย ชาตินี้ก็สิบ่ให้อภัยชาตินี้ก็ชาติหน้าก็จังเอาภัยเด้อ
โอ้ยชาติหน้าก็บ่ได้ร่วมกันพี่น้องเอ้ย
อยากสิห่วมบ่ห่วมบ่ฮู้จักดอก เนาะพี่น้อง
ปัตจากเว้นแต่ชาตินี้ก็ยังว่าบ่ได้ร่วมกันแล้วชาติหน้าเฮ็ดได้สิไปได้ร่วมกันได้เนาะพี่น้อง
เพิ่นก็บ่เห็นกันซ้ำ
เออเพื่อเพื่อกับเพิ่นก็ซ้ำจักตาไปจักไฟสิไปเกิดเป็นหยัง
ขอเกิดเป็นในสิ่งที่เกิดได้ <laughs> สิเป็นหญ้าสิเป็นยุงก็ตาม
ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคันว่า ให้ ให้ดัดพอพามจำนะพอพามว่า อยู่บ่ได้แล้วก็ไป เฮาก็บ่ได้ว่าหยัง คันว่าเออดัดจำนะขอยก็สิอ่อนสิยอมก็เห็นได้ก็ก็สิอยู่ เออ เฮาก็สิยอมรับพี่น้องเอ้ยคันว่าหาเดือนหกเดือนได้ อันนี้ อีกอย่างหนึ่งก็หากระปุบปลากับเมียมาจักขาดเฮือบ่ขาดสิไปเฮาเอาได้จังใด วันดีคืนดีเมียเขามาเอิ้นเอาตำรวจมาเอาเฮาไปเข้าคุกประเทศได้ไผจะไปส่งข้าวให้เฮากิน
คือเขาแจกจับแล้วบ่
เออพอสิว่าผัวกูนี่มาหามึงนี่เออมึงอยู่เอาผัวกูนี่มา เออ กูพาในป่ากันนี่กับผัวกูนี่ปัจจุบันได้สนะพี่น้อง
เห็นบอกข่าวบ้านเฮาแห่งกะลายอยู่เนาะแม่
ห้วยข้าปัญหามันแห้งกัน เมียอันใหญ่แจ้งจับเมียน้อยอยู่ มันเป็นไปบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยต้อง สืบประวัติให้คักแน่ว่าขาดกันคักแน่บ่ หรือว่ามาหาเฮานี่แบบว่า มาตอแลกับเฮาบ่หรือแนใด เฮาก็ต้องคอยสืบไปใจเย็นๆไปพี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้วงัวนะ
ผูกไว้
ส่วนเฮาเองเฮาก็บ่ว่าสิเอาเฮาก็บ่ว่าบ่เอาเฮาก็บ่ว่าหักเฮาขอดัดสำนักก่อนคันว่าพอภาพว่าโอ้ยดัดสำนักก็ก็สิสู้เฮ้ย เฮาก็สิยอมรับ
ว่ามันมีที่จำกัดใด
อืม
พี่น้องเอ้ย
เฮาก็สิยอมรับพี่น้องเอ้ย
มีที่จำกัดได้สำหรับพ่อพาม
เออคันว่า เออมือสองมือนี่มาอยู่น้ำเจ้านี่ยังเอาเจ้านี่เป็นไปบ่ได้พี่น้องอันนี้นั่น เฮากับมันกับความเจ็บมันก็หลาย เออ แป้วมันก็พันได้หายได้พี่น้องอันนี้นั่น
มันลืบบอนเบิด
โอ้ยลืบกับพันได้เบิดพันได้ครึ่ง อืม ยังพันได้ครึ่งพี่น้องเอ้ย ตามนั้นกันว่าพอพามว่า กันว่าเฮิงหลายพอพามไปก็ไปอะไรเห็นได้ได บ่ได้เหนียวหลังไปไว้ ทางได้ก็ไป
งัวมันหึงมันก็รำคาญมันก็เมื่อยได้คนมันก็มีที่จำกัดเนาะพี่น้อง
ที่จำกัดก็บ่ได้ว่ากันอันนี้นะ
พอพามก็ติ้ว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 
อืมติวพันได้ก็ติวโลดบ่ได้ว่ากันดอก
ติ้ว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 
แต่ถ้าถ้ามาแต่งเป็นทางการคืออันคือไม่ใหญ่ว่าหาหมื่นงวดตัวหนึ่งนะ มื้ออื่นนี่ก็ได้นะแม่
อืมมื้ออื่นก็ได้นะมื้อแลงก็ได้แล้วนะ
ว้ายเสียมาแต่ไสเนาะพี่น้อง
เจ็ด
สิเอามาแต่ใช้ บัดจะกลับมาผันเงินสิมาแต่งเมียผันบ่มีบ่แต่งเมียนั่นเด้ปะคือมี สามหมื่นได้พี่น้องกระดองนะกระดองพอพามกับเมียน้อยนั่นค้ำบาทหนึ่งก็ซื้อของให้เลย
อืมบ่ทันได้เตะบ่ทันได้คอกดอก
อืม อืม งัวพอพามก็ซื้อไว้ละหาหกโต
อืม
เออพอพามเว้าแน่น่ะได้พี่น้องเอ๋ย
ก็ว่าออกไปเรื่อยๆ
สิเว้าประสดเมียบ่ฮึสิเว้าหยัง
เอาก็สดเมีย
เฮาก็ยังบ่ฮู้อันนี้ อืม หากเว้าน้ำไผกับเมียน่ะแต่งแล้ว สามหมื่นน่ะป้งเบิดแล้วค้ำบาทหนึ่ง อันนี้เฮาน่ะบ่เอาค้ำดอกเอาแต่เงินกับงู
บ้านนะบ่กับบ้านนาโมงบ่ได้ไกลกันดอกพี่น้องประมาณสองกิโล บ่เกินก็ฮอดดอก
บ่ได้ บ่ได้ใกล้
ฮอดบ่สองหลัก
อืมบ่ฮอด
บ่ได้ใกล้กับเจ๊ดำน่ะบ่ได้ไปเหยียบอะนะบ่นะ พี่น้องเอ้ย อืมพอพามไปอยู่เจ๊ดำแฮงบ่ได้ไปเหยียบ
อยากเที่ยวไปบ้านยันยันแม่น้องตาอันเคยไงน้องตาอัน
อืม โอ้ยบ่ได้ไปบ้านแม่น้องตากะ
อยู่ตลอดเนาะสาวเตี้ยอยู่
ไปเถอะเดียวแต่ไปสวรรค์หั่น
คือว่าคือว่าเขาบ่เห็นบ่คือว่าตะพามบ่มีตาบ่
มีแต่พอพามกับเมียนั่นมาเที่ยวมาบ้านน้ำมงนี่บุ้ยทางจะจะไปโฉกเลยพี่น้องเอ้ย
อ้าวก็คนบ้านนามงเนาะพี่น้อง
อืม
เป็นเรื่องเป็นราวหยังเขาก็เอิ้นใส่บ้านเอิ้นแต่พ่อพามเขาบ่ได้เอิ้นใส่ว่าเออ ผู้นั้นเด้อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขาเอิ้นแต่พ่อพามเขาว่าพ่อพามสัวบ้านนามงคือเว้นทีม
ส่วนบ้านนาโมงนะบ่ถิ่มแต่ส่วนเจดาวนะมันถิ่มไปแล้ว
แต่สุดแล้วแต่เจดำอันนี้นะ
พอพามกับถิ่มเจดำเจดำกับถิ่มพอพามต่างคนต่างถิ่มกัน อันสิไปเว้าทางใดว่าเมียว่าเมียถิ่มนะมันบ่แม่นได้พี่น้อง คันคันเจดำถิ่มนะเจดำต้องมีผัว อืมมีผัวไปแล้วหาเดือนหกเดือนนะคันเจดำถิ่มพอพามนะ พังมันขาดได้พี่น้อง
อ่ะ เรื่องนี้สิบ่ได้จบง่ายแล้วก็คือสิบ่ลงเอยกันง่ายดอกพี่น้อง
อืมพี่น้องเขาก็สิจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง
อ่า อาคลิปหน้าเจอกันใหม่อีกก็พอภาพกับเจดำนี่ได้ได้กัน
อยากบ่จบสิ้นพี่น้อง
ซอยเสียพอพามเนี่ย
บ่จบพี่น้องบ่จบ
หนังเรื่องนี้อาจ บ่จบง่ายพี่น้อง
ฮักสิว่าอีกอย่างหนึ่งว่าบ่แม่นว่าจังซั่นจังซี่เด้อพี่น้องว่าสิดาว่าอันพอพามดราม่าหรือว่าเจดำดราม่าบ่แม่น อันนี้ความเป็นจริงนี่นะ
ความเป็นจริง
เจดำน่ะอกสิแตกตายแล้วอยากให้พอพามอยู่
อืมบ่มี
เฮ็ดพอพามาแนวนี้กับพี่น้องมาซื่อๆแหละแต่ว่า
บ่มี พี่น้องเอ้ย อืม
อืม
แบบแบบอืม
มาซื่อๆมาแต่กลางเว้นดอกพี่น้องเอ้ยกลางคืนก็ไปอยู่ศูนย์ยาม
มามาเอาใจว่าง่ายๆพี่น้องมาเรียกงูว่าหายมาน่ะก็ได้
อืม
โอ้ยว่าแล้วก็เมื่อยจะเมื่อใดดอกสิได้สิกูได้เห็นหน้าพอพามแหละพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินแต่งโอ้ยยอมยอมยอม
ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดแชร์รัวๆพี่น้องเอ้ย หนังเรื่องนี้บ่จบง่ายอีก
บ่จบง่าย
อีกห้าหกเดือนว่าซั่น
อีกห้าหกเดือน
เจดำสิดัดสันดานพ่อพามอย่างนัก
ขั้นพอพามบ่นี้ก่อนนะอีกห้าหกเดือนพี่น้องละครเรื่องนี้นะ
ย่านบ่ฮอดดอกบ่เกินอะบ่เกินสี่ห้ามื้อนี่แหละ
อืม
ตามนี้แล้วพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย
อืม